สวัสดีครับท่านผู้ชม FC แฟนช่องนะครับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ แอดมินจะโทรหาอาจารย์วีระนะครับอาจารย์วีระบุตรดานะครับให้แนวทางตัวเลขทุกงวดทุกงวดนะครับทุกงวดแล้วก็ตัวเลขก็ มีเขามีหลุดแน่นะครับก็แต่ส่วนมากตัวเลขของ อาจารย์วีระนี่จะเข้า อยู่เรื่อยนะครับก็อันนี้สถิติเก่านะครับ สถิติเก่างวดที่ผ่านมานะครับอันนี้เพิ่นให้บนนะครับ บนอย่างเดียวว่าท่านว่า บนเท่านั้นว่าท่านแต่ว่า เพิ่นให้30มาเนาะครับตัวเลขมันเข้าตัวนี้เนาะครับเนาะ เข้า30เข้า03ไปเข้าล่างนะครับไปเข้าล่างก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับเนาะแต่ว่า ตัวอาจารย์เองเพิ่นบอกว่าบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับสำหรับล่างเพิ่นให้มาตัวนี้นะครับตัวเลขก็หลุดไปนะครับหลุดไปแต่ตัววิ่งคือให้3นี่เข้าอยู่นะครับเขาวิ่ง3ล่างนะครับส่วนบนนี่ ให้มาตามนี้นะครับแต่ตัวเลขมาเข้า03ข้างล่างนะครับครับก็บ่เป็นหยังนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับ สำหรับงวดต่อไปงวดวันที่1เมษายน2565นี้นะครับแอดมินก็ตาม เลขสูตรของอาจารย์วิระให้คือเก่าเดี๋ยวเราไปต่อสาย หาอาจารย์วิระกันเลยครับ ไปกันเลยครับเตรียมจดเตรียมแคปไปพร้อมๆกันไปกันเลยครับ
โลสวัสดีครับ
ครับพี่สวัสดีครับพี่วีระ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับพี่ก็ ว่าจะโทรหาตั้งแต่หลายวันแล้วพอดีมันติดธุระหลายอย่างนะครับก็เลยไม่ได้โทร
ครับครับ
ครับก็ขออนุญาตบันทึกเสียงเลยนะครับพี่
ไม่เป็นไร เอาเลยเอาเลยพร้อมแล้ว
<laughs> ครับผม ก็จะตามให้ FC ทุกงวดเลยครับ ก็มีเข้ามีหลุดเนาะตัวเลขเนาะงวดที่ผ่านมาก็
ครับ เอาลงล่าง
พี่แยกมาบนล่างเนาะ แยกมาบนล่าง
มันลงล่างไปถือว่าผิดถือว่าผิดแต่ เลขจับคู่ก็ถูก
แต่ ครับพี่ให้บนมา330แต่มันไปลงล่าง
0330 มันถูก ครับ ลงล่าง
<laughs> ก็
นั่นถือว่าผิดแล้วเราเปลี่ยนสูตรใหม่เลย
ครับผม
สูตรนั้นใช้มาเป็นปีแล้ว
อ๋อครับผม
ทีนี้เอาสูตรใหม่
แล้ว
สูตรใหม่เข้าเหมือนเดิม
ครับงวดนี้พี่จะเอาเป็น
เอาเลขหลัก
แยกไหมครับจะแยกบนล่างหรือว่าจะรวมเลยหรือยังไงครับผม
บนอย่างเดียวนะ เอาล่างก่อน
ครับผม ก็มี
เอา ไล่ใหม่
ครับพี่ให้เขียนยังไงเขียนล่าง
ล่างอย่างเดียว
ครับผม เขียนเลขล่างแล้วครับ
เลขหลัก
เลขหลักมี
5
มี5
มี7
7
มี8
8
มี9
มี9ครับผม
ครับวงกลม7กับ9ไว้เน้น9คือเลขวิ่งเลยเขียนเป็นเลขวิ่งวิ่ง
อันนี้ ตัวเน้น7กับ9นี่เป็นเลขวิ่งเนาะ
ครับเขียนว่าวิ่งล่าง
อ๋อวิ่งล่างครับผม
7 9
วิ่งล่าง ก็คือ7กับ9ครับผม
ครับเน้น9นะ
ครับตัวเน้นวิ่งก็คือ9เนาะ
ครับ
ครับอันนี้ล่างอย่างเดียว
ครับล่างอย่างเดียว
ครับผม
เลขจับคู่เลขจับคู่ที่นี่
ครับ จับคู่ล่าง
จับคู่ล่างมี 5
ครับผม ครับผม
มี8มี1
มี5มี8มี1
ครับ
ครับ
จับคู่นะทีเนี้ยจะจับคู่ให้
ครับผม
จับคู่มี59
59ครับ
19
19ครับ
57
57ครับ
17
17ครับผม
ครับกันด้วยกันด้วยเขียนว่ากัน
ตัวกันใช่ไหมครับ
ครับครับ
ตัวกันครับมีตัวไหนบ้างครับพี่
89
89
87
87ครับผม
6 69แค่นี้แหละ
69ครับผม
ครับมีแค่นี้
มีแค่นี้นะครับ
ครับมี7ชุด
อ๋ออันนี้จับคู่ให้นี่
ครับ
มี59 19 57 17นะครับเดี๋ยวให้ FC แคป
ครับ
แป๊บหนึ่งนะครับพี่ ตัวเลขหลักก็คือ5
ครับ
7 8 9นะครับตัววิ่งก็คือ7กับ9ตัวเน้นไปที่9นะครับวิ่งแล้วก็จับคู่ที่อาจารย์จับให้นะครับมี59 19 57 17นะครับ มีตัวกันนะครับตัวกันก็คือ89 87แล้วก็69นะครับอันนี้เป็นล่างอย่างเดียวนะครับ แคปได้ก็แคปเลยนะครับเหลืออีกหลายวันนะครับเอาไปหยิบจับ ฉลากกินแบ่ง รัฐบาลไว้ก่อนเนาะ
ครับครับเน้น59กับ19แหละ
ครับผม อ๋อตัวเน้นก็59กับ19ครับผมขีดเส้นใต้นะครับ
ครับครับครับ
ครับผม
ครับ
อันนี้เป็นล่าง
แต่ ก็อย่าทิ้งมันไม่ละไม่มากชุดหรอก
อ๋อครับผม
มีแค่นี้ไม่ต้องกลับด้วย
อ๋ออันนี้ไม่ต้องกลับเลยใช่ไหมครับ
เลขนี้ไม่ต้องกลับเลย ถูกต้องครับไม่ต้องกลับ
ครับผม
เล่นตามนี้ มั่นใจงวดนี้มั่นใจ
ครับวันนี้อาจารย์มั่นใจนะครับ ครับพี่เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนึงตอนนี้เอาบนต่อเลยครับพี่
มั่นใจ บนนะ
ครับผม
ทีนี้เอาบ
ครับผม บนอย่างเดียว
นเลขหลัก เลยบนอย่างเดียว
ครับผม 1 อ่ะครับมีตัวไหนบ้างครับพี่
บนอย่างเดียว เลขหลัก
เลขหลักมี
5
5
มี0
0
1
1
2 3แค่นี้แหละ5ตัว
2แล้วก็3เนาะ
ครับนี่สูตร 2นี่สูตร2สูตรที่แล้ว
ครับผม
เข้าเหมือนกันแต่ลงล่างถือว่าผิดก็เลยไม่เอา
<laughs> ครับ ครับ
<laughs> ใช้มานานแล้วนี่สูตร2เนี่ยเข้าอยู่แล้วล่ะมาอยู่แล้วเลขหลักเอาหลักร้อยแค่นั้นหลักร้อย
ครับ ครับผม อันนี้พี่จะไม่จับคู่ให้ใช่ไหมครับจะให้เป็นเลขหลักมาแล้วก็ให้
ไม่จับ
FC จับเอาเองใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
อ๋อ เมื่อกี้
หลักร้อยเขียนหลักร้อยไป
ผมเขียนเลขหลักไปแล้วนะครับ มี5 มี 0มี1มี2มี3ทีนี้หลักร้อยครับผม
หลักร้อย ครับ
หลักร้อยมีตัวไหนบ้างครับพี่
1 2
1 2
4 5
4 5ครับ
7 8
7แล้วก็8ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้อง
1 2 4 5 7 8จะมีอยู่6ตัว
8มาแล้วก็ไม่มาแล้ว
หลักร้อย
ครับ 6ตัวแต่8มาแล้วนะ จะมาอีกก็
ครับผม ครับผม
เอาหลักสิบ หลักสิบที่แน่หลักสิบ
ครับหลัก10ครับ
มี5มี 6มี7
มี 5มี6มี7
ครับครับ
มี
ขีดเส้นใต้6กับ7ไว้
แค่3ตัวใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
หลัก10มี3ตัวก็คือ5กับ6กับ7เน้นไปที่6กับ7นะครับ
ครับ ครับ
ขีดเส้นใต้ไว้นะครับ หลักหน่วย
หลักหน่วยพี่เนี่ย
ครับพี่
หลักหน่วย
ครับผม
หลักหน่วย
หลักหน่วยครับผมเขียนแล้วครับ
8 9
มี8มี9ครับผม
มี0มี1
มี0แล้วก็มี1ครับ
ครับขีดเส้นใต้0กับ1
0กับ1 ครับ
เน้น 1วงกลม1ไว้กันอะ
เอาวงกลม1เลยเนาะเพราะว่า เน้นที่สุด1
เน้นที่สุดคือ1
ครับผม อันนี้
ใจซีจับคู่ก็ได้แค่3ชุดเดี๋ยว5 1 6 1 7 1แค่นั้นแหละ
ให้ ครับอันนี้ให้ FC จับเองเนาะสำหรับเลขบนนะครับเลขบนเพราะว่าอาจารย์ให้เลขหลักแล้วก็ให้หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยมาครบหมดเลยให้
ครับ
FC จับเอาเองนะครับอาจารย์
ครับ ให้หมด
ไม่ได้จับให้
แล้วมองออกหมดแล้วล่ะแต่อาจารย์จับไม่อาจจะผิดก็ได้
อ๋อครับอันนี้ให้จับเองเนาะบนแต่ข้างล่างนี่อาจารย์จับให้เนาะ
<laughs> แบให้หมดแล้ว
จับให้อยู่
ครับครับข้างล่างนะมั่นใจข้างล่าง
ครับแล้วมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับพี่
เอาเลขวิ่งบนล่างวิ่งเลขวิ่งบนล่าง
เลขวิ่งบนล่าง ผมเขียนว่าวิ่งบนล่าง
เด่นก็ได้เด่นก็ได้หรือวิ่งก็ได้บนล่าง
เอาเขียนว่าเด่นเนาะ เอาเป็นเด่นบนล่างดีกว่าเนาะ
เด่น โอเคครับโอเคเด่นบนล่าง
ครับผม มีตัวไหนบ้างครับพี่เด่นบนล่างนี่ก็หมายถึงเลขวิ่งนั่นแหละเนาะ
ถูกต้องครับ
ครับหรือว่าจะเอาไปจับคู่ อีกทีก็ได้นะครับ
ครับครับมาเยอะแหละมามี5
ครับผม
มี5 6
มี5 มี6ครับ
ครับและมี8มี9เขียนเรียงลงมาก็ได้เขียนลงเขียนลง
ครับ มี 8
เขียนลงมี8 9
มี9
แล้วก็90แค่นี้แหละ
9 9มี2ตัวเหรอพี่ หรือยังไง
9 9 9 9นี่2ตัวมันคนละสูตรที่ให้เขียนในคนละสูตรเขาจะได้เทียบว่ามี9
อ๋อ
2ตัวนี่คือ9จะได้เด่นเขาจะได้จับ9
อ๋อครับผมคือ
คนละสูตร
บนล่างนี้ก็มี เป็นเลขวิ่งนั่นแหละเนาะก็ผมเขียน9ตัวเดียวก็ได้ไม่เป็นไรพี่เขียน9ตัวเดียวเพราะว่ามันเราบอกอยู่แล้วว่าเป็นบนล่าง นะครับ
ได้
เป็น9ตัวเดียวก็ได้
ถ้าเขียน9 2ตัว FC จะได้มั่นใจ
อ๋อครับผม
คิดว่า
ถ้างั้นก็เน้นไปที่9เลยก็แล้วกัน
โอเคมันมี5
ครับผม
6 8 9แล้วก็90นะ
อ๋อครับผม
9
5 6 8 9แล้วก็0อีกตัวหนึ่ง
ได้
อันนี้
นั่นเขียนอย่างนั้นก็ได้
ครับ
5ตัว
อันนี้ให้ FC จับเองนะครับเพราะว่าอาจารย์ให้มาครบหมดแล้วนะครับทั้งเลขหลักแล้วก็หลักร้อยหลักหน่วยหลักสิบครบเลยแล้วก็ให้ตัวเด่นมาด้วยนะครับตัวเด่นนี่ก็เหมือนตัววิ่งอะเนาะ
ครับครับ
หมายถึงว่าวิ่งได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ
ได้บนล่าง
ครับผมโอ้รถเยอะอาจารย์ พอดีมา ถ่ายอยู่ข้างนอกถ่ายในห้องเสียงมันก้อง
ครับครับ
ครับ ก็เลยมาถ่ายทำหน้าบ้านอาจจะมีเสียงรบกวนหน่อย FC ก็ไม่ว่ากันนะครับ
ได้ยินเสียงปื๊ดไปปื๊ดมาอยู่ก็ไม่เป็นไร
เสียง จะลดเยอะครับ
ไม่ดังมากหรอก
ครับผมก็ตามนี้นะครับอันนี้บนอาจารย์ให้จับเองนะครับแคปได้ก็แคปนะครับแคปได้ก็แคปไว้เลยนะครับแล้วก็เอาไปจับคู่กันเลยนะครับจับได้ทั้ง3ตัวทั้ง2ตัวนะครับเพราะว่าอาจารย์ให้มาครบแล้วทั้ง เลขหลักแล้วก็ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยให้มาครบเลยแล้วก็ให้เลขเด่นมาด้วยนะครับอันนี้บนนะครับส่วน เลขเด่นบนล่างก็มีแค่นี้นะครับมี5มี8มี6มี9มี0นะครับ ให้ FC แคปแป๊บนึง ทีนี้ย้อนกลับไปดู ล่างอย่างเดียวนะครับอันนี้อาจารย์จับคู่มาให้นะครับล่างอย่างเดียวอาจารย์จับคู่มาให้นะครับก็ตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยแคปได้แคปเลยนะครับจดได้ก็จดนะครับตัวเลขตามนี้นะครับ ตัวเลข สีแดงตรงนี้นะครับ581นี่เป็นตัวเลขที่จะเอามาประกบกับเลขหลักนะครับแอดมินไม่ได้เขียนว่าตัวประกบเนาะก็อธิบายตรงนี้เลยว่า581อันนี้เป็นตัวประกบนะครับที่จะมาประกบกับเลขหลักใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ
5 กับ 8กับ 1ครับผม
ถูกต้อง ครับ
ส่วนวิ่งล่างนะครับอาจารย์เน้นมาตัวเดียว9นะครับก็มี 7ด้วยแต่ว่าเน้นที่สุดก็คือ9นะครับตัววิ่งนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ
ครับ
ครับถ้าชอบก็เอาไปเป็นแนวทางนะครับถ้าไม่ชอบก็ดูแล้วก็ผ่านทางอาจารย์ก็เป็นแนวทางนะครับทางแอดมินก็นำเสนอให้นะครับผม ครับ งวดนี้อาจารย์ ปล่อยทีเดียวเลยนะครับม้วนเดียวจบบนล่างนะครับแต่บนนี่ให้จับคู่เอาเองนะครับ ครับสุดท้าย
ปล่อยครั้งเดียวเพราะเลขสูตรครับ
ครับผม
ปล่อยโค้งสุดท้ายก็เหมือนเดิมเพราะว่ามันเป็นเลขสูตรแต่
ครับผม
แล้ว FC ลงทุนไปแล้วไปบอกอีกเดี๋ยวกลับไม่ทันอีก <laughs> มันยิ่งหายากอยู่
<laughs> ครับผม ครับสุดท้ายเบอร์โทรของ พี่วิระผมก็ลงให้ FC เหมือนเดิมเนาะเผื่อ FC จะ
ครับ
ติดต่อพี่วิระโดยตรงนะครับ
ลงไปเลย ครับ
ก็เบอร์โทรเบอร์เดิมนะครับ 0809279467 นะครับ อันนี้ล่างอย่างเดียวนะครับให้ดูอีกรอบนึงทีนี้จะเป็น บนนะครับอันนี้บนให้ไปจับ ประกบคู่เองนะครับเพราะว่าอาจารย์ เขียนมาให้ครบเลย ห
ครับหลักร้อยหลักร้อยมาอยู่
ลักร้อยหลักหน่วยหลักสิบ ครับผม
หลักร้อยมาอยู่แล้วหลักร้อยหลักสิบเนี่ยมาอยู่แล้วแหละมันมีปัญหาหลักหน่วยเนี่ย มันมีสี่ตัวจับไม่ถูกไปแล้วกัน
ถ้าชอบวิ่งบนล่างก็ตามนี้นะครับ582
จับใส่ให้ถูก
58690นะครับ ครับก็ ต้องขอบคุณพี่วิระอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้แนวทางนะครับในงวดวันที่1 เมษายน 2565 นะครับคลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับก็ FC ก็ถ้าอยากได้ทั้งบนล่างก็ดูให้จบนะครับ
ครับ
ครับผม
จบครั้งเดียวไปเลย
ครับก็ ขอบคุณพี่วิระ
นั่น
อีกครั้งหนึ่งครับผม
ครับครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ